สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีข่าวที่โด่งดังกันไปทั่วโซเชียลนะคะ ก็คือคุณศรีสุวรรณจรรยานะคะ นักนักร้องแห่งชาตินะคะ ที่ชอบฟ้องร้องเรื่องต่างๆ ก็โดนชายปริศนาวัย หกสิบสอง ปีนะคะ ซัดเข้าเต็มหมัดนะคะ ขณะที่คุณศรีสุวรรณเนี่ยกำลังจะไปร้องทุกข์เรื่องเกี่ยวกับโน้ตอุดมที่ได้วิจารณ์รัฐบาลในเดี่ยว สิบสาม นะคะ เอ่อ เรื่องก็สรุปได้ว่าก็คือมีคุณลุงคนนึงค่ะ ชื่อลุงศักดิ์นะคะ ซึ่งแกก็คืออาจจะหมั่นไส้อะไรเป็นการส่วนตัวเนี่ย ก็มาดักรอคุณศรีสุวรรณนะคะ เพราะว่ารู้ว่าคุณศรีสุวรรณจะมาแจ้งความ อ่า โน้ตอุดมนะคะ วันนี้ แล้วก็ซัดเข้าให้เต็มหมัดนะคะ พร้อมกับเตะไปหนึ่งรอบ ก่อนกลับบ้านคุณลุงก็ยังมีการประกาศว่า เอ่อ ไม่มีใครจ้างมานะครับ มาเอง เพราะว่าไม่ชอบคุณศรีสุวรรณเป็นการส่วนตัว ดราม่าคุณศรีสุวรรณก็เลยมีเท่านี้ค่ะ แต่ว่าปรากฏว่ามันดังในโซเชียลนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งคนที่สะใจและตกใจ ส่วนใครอยากสนับสนุนคุณลุงศักดิ์ก็สามารถจะติดตามช่องศักดินาเสื้อแดงได้จ้า ขอบคุณค่ะ